It's not that easy to pretend like you're no longer there. You're trying to make me.
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะมาพบกับปิงจิดาภายแล้วค่ะ แต่วันนี้ปิงไม่ได้มาธีมในลุค working woman นะคะ เหมือนครั้งที่แล้ว ชุดวันนี้ปิงก็คือเก๋ไก๋พร้อมกับสมาร์ทโฟนตัวนี้เลยค่ะ Samsung Galaxy Z Flip 4 ค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เก๋มากๆเลย เพราะเวลาถือเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่สะกดทุกสายตาค่ะ เพราะทุกคนจะคิดว่าถือตลับแป้ง เอ๊ะแต่งหน้า ไม่ใช่นะคะ มันคือสมาร์ทโฟนนั่นเอง นี่การพับของมันก็คือเจ๋งและเก๋มากๆเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยใครที่ชอบถือแล้วถ่ายรูปแบบนี้ก็ถนัดมือมากเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมด้วยกันทั้งหมด 4 สีเลยค่ะ อย่างสีตัวนี้คือ Bora Purple ก็คือเป็นสีม่วงนั่นเอง สีม่วงอ่อนๆ ซึ่งตัวนี้เป็นสีที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้เลยค่ะ และนอกนั้นก็จะมีสีแกรไฟต์สี pink gold แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ตัวกล้องหลังนะคะให้มา 2 เลนค่ะ อยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลทั้งคู่เลย ส่วนกล้องหน้าก็ให้มาเหมือนเดิมค่ะ ส่วนแบตนะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าอึดขึ้นกว่ารุ่นเก่านะคะ อึดขึ้นกว่ารุ่น Flip 3 ค่ะและนอกจากนี้กล้องหน้าก็ให้มาถึง 10 ล้านพิกเซลเลย สามารถยกมือถ่ายได้ด้วย หรือเราจะใช้คำพูด เพราะว่าปิ๊งไปตั้งมาแล้วในโหมดการถ่ายภาพ Smile นี่ Cheese และสามารถถ่ายวิดีโอด้วยการสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย คือไปเปิดโหมดวิดีโอก่อน พูดว่า Record วิดีโอ มันก็จะถ่ายวิดีโอนี่แบบนี้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอแสดงผล ซึ่งมันจะเป็น widget เราสามารถตั้งให้มันเป็นปฏิทินก็ได้ เป็นสภาพอากาศก็ได้ หรือเราจะเอา widget ฟังก์ชันอื่นๆมาฟังเพลงก็ได้ค่ะ และก็เราสามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้ด้วย กดตรงนี้2ครั้งนะคะ นี่เลย นี่มันก็จะเห็นตัวเองแบบนี้ คือเป็นถ่ายรูปเซลฟี่ที่เราใช้กล้องหลัง ซึ่งความชัดมันก็จะชัดมากกว่า ทีนี้อันนี้มันจะดีกว่ารุ่น Flip เดิมตรงที่ว่าเราสามารถดู full frame ได้ด้วย กด2ครั้ง เราจะเห็น full frame ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่เลยหนูมิจะถ่าย นอกจากนี้โหมด Portrait ก็ยังทำได้ นี่โหมด Portrait ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับตัว Samsung Galaxy Z Flip 4 ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเบาแล้วก็กระทัดรัดมากเลยค่ะ เป็น fashion phone แบบเก๋ๆค่ะ ซึ่งวันนี้ปิงก็พกมาแค่เครื่องเดียวค่ะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งวันเลย แล้วก็ถ้าใครอยากลองตัวนี้นะคะ ถ่ายรูปมันมากๆค่ะ วันนี้สามารถสั่งซื้อได้แล้วค่ะ ที่ jmartstore.com หรือ Jaymart ทุกสาขาใกล้บ้านคุณค่ะ ก็ซื้อมาลองกันได้เลยค่ะ Samsung Galaxy Z Flip 4 ค่ะปิงขอตัวลาไปถ่ายรูปก่อนค่ะ
Don't you miss the way we used to be? I want you.